วันนี้ฮัลโหลเกสมุดก็อ่าตะก็ง่ายเด้อปกอัปเดตให้เอาไว้สมุดก็ความมีโคจูเนี่ยครั้งนี้ก้อย ทอดตุเล ตาฮัลโหลเขาทีเลยเนาะแกนะ อีหมอเลยบาเดแกโจ อีเลบาเดแกตาฮัลโหลเนาะตาฮัลโหล ทอดตุลีทอดฮัลโหลทีหรือปะกว่าทีเล่เล่นะตุแม่กลัวที่ท่อเออ หาอ่ะอยากเลยโดยสมุดกว่าเบีย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูกันครับ วันนี้ ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับฝนตกหนักมากๆนะครับ น้ำขึ้นถึง โรงเรียนแล้วนะครับผม ใต้หอ
เออเออ
ห้องน้ำใหม่ที่สร้างมาใหม่ๆครับ
ที่ทอดิ
ดูครับผม
แล้วก็เลยบอร์เดอร์เลย
เด็กก็ย้าย มานอนอยู่ที่สูงแล้วนะครับผม
เออเออตาลอตาลอซอ
ตอนนี้นี่น้ำโอ้โห
ตาลอซอท่อนับรอดีกว่า
ห้องน้ำไม่ต้องพูดถึงครับผม
ซิตี้เด้อ
ข้างล่างนี่ น้ำ ขึ้นเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ก็
ตาดกหลอลมาเลยจ้อ
สร้างที่สร้างห้องน้ำใหม่ก็น้ำก็ขึ้นนะห้องน้ำนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ น้ำ จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เมื่อวานที่ถ่ายก็จะเป็นอ่างน้ำอ่างน้ำนี่หายแล้วนะครับผมมิดแล้วน้ำขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็จะทยอยอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ รับรู้ได้ทราบได้เห็นนะครับถ่ายวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ดูกันครับผม แปลงผักของน้องๆนี่จมมิดหายไปแล้วครับ อันนี้ก็อ่างน้ำที่เคยถ่ายให้กันเมื่อวานครับถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเมื่อวานนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับผม จมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราตากผ้าก็เห็นแต่เรานะครับ มีแต่ผ้าสองสามตัวที่ยังไม่ได้เก็บครับเพราะว่าไม่กล้าไปเก็บน้ำลึกมากเลยนะครับผม ผมก็จะเดินถ่ายให้กับเพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศรอบๆครับผมโรงเรียน Kaw Moo Rah ของเรานะครับผมตอนนี้นี่ก็ น้ำขึ้นแล้วนะครับขึ้นถึง ใต้ถุนหอแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้ก็บริเวณข้างๆเอ่ออันนี้แปลงผักของน้องๆครับ ก็ โรงเรียนเลี้ยงเอ่อกบก็จมเรียบร้อย ย้ายกบไม่ทันกันครับผม อันนี้ก็จะพยายามถ่ายกับเพื่อนๆได้เห็นได้ทราบได้ รับชมกันดูนะครับผมผมก็จะทยอยอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ เห็นเป็นระยะๆนะครับผม ครับสวัสดีครับผม
ฮาลอกับเบอร์ เออที่เดเบอร์เลยจ้อ เออเออถ้าติเลมันตัดดอกลอลิมา เว้ยคลีคลี พาเนที่ท่อ เออเออที่ท่อติเล